เหมือนสอนเด็กเลย เอ ไอ ต้องเริ่มจากมีข้อมูลเยอะๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการคือแบบนั้นเลย ถ้าดูภาพรวมนะคะ กระบวนการมันก็จะมีเอิ่มประมาณ หก ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ
หก ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง ก็คือรวบรวมข้อมูลค่ะ เหมือนเราหาวัตถุดิบก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเสียง หรือว่าเป็นข้อความ
ครับผม
สอง คือเตรียมข้อมูล อันนี้สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องเอามาทำความสะอาด จัดระเบียบ หรือแปลงให้อยู่ในรูปแบบที่เอ่อ เอ ไอ มันเข้าใจได้ง่าย ง่าย ๆ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเลข
อ๋อ ต้องแปลงเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์มันเข้าใจได้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ สาม คือเลือกโมเดล เหมือนเลือกว่าจะใช้สมองกลแบบไหนให้มันเหมาะกับงานที่เราอยากทำ อาจจะเป็น Machine Learning ทั่วไป Deep Learning หรือพวก แอล แอล เอ็ม ที่กำลังฮิตๆกัน
ครับ
สี่ ก็คือฝึกสอนค่ะ คือให้โมเดลเนี่ยมันเรียนรู้จากข้อมูลที่เราเตรียมไว้ ปรับตัวเองไปเรื่อยๆ ให้เก่งขึ้น
พอฝึกเสร็จก็ต้องลองของ
แน่นอนค่ะ ขั้น ห้า คือทดสอบ ลองเอาไปใช้กับข้อมูลชุดใหม่ๆ ที่มันไม่เคยเห็น ดูว่าแม่นแค่ไหน ต้องปรับต้องแก้อะไรไหม
ครับ
แล้วสุดท้าย หก ก็คือใช้งานจริงค่ะ เอาไปใส่ในแอป ในหุ่นยนต์ หรือระบบต่างๆ ที่เราใช้กัน
โห ฟังดูเป็นขั้นตอนชัดเจนดีนะครับ และไอ้ตัว Machine Learning หรือ เอ็ม แอล ที่บอกว่าเป็นพื้นฐานเนี่ยครับ มันมีกี่แบบหลักๆ ครับ แล้วมันเรียนรู้ว่าอะไรถูกได้ยังไงครับ
ค่ะ ถ้าแบ่งตามวิธีที่มันเรียนรู้ความถูกต้องนะคะ หลักๆ เลยก็จะมี สาม แบบค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
แบบแรกนะคะ เรียกว่า supervised learning หรือแบบมีผู้สอน อันเนี้ยจะตรงไปตรงมาสุด คือมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ ต้องใส่ป้ายกำกับ หรือคำตอบที่ถูกหรือเฉลย ไปพร้อมกับข้อมูลเลย
อ๋อ เหมือนเราป้อนรูปหมา แล้วก็บอกมันว่านี่หมานะ แบบนี้แหละครับ
ใช่เลยค่ะ เอ ไอ ก็จะพยายามทาย แล้วก็เทียบคำตอบตัวเองกับเฉลยที่เราให้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง
แบบนี้ก็ดูแม่นยำดีนะครับ เพราะมีเฉลยให้ตลอด แต่ว่าเอ่อการเตรียมข้อมูลพร้อมเฉลยเยอะๆ นี่ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าแบบไม่มีคนมาคอยบอกเฉลยล่ะครับ
นั่นก็จะเป็นแบบที่ สอง ค่ะ เรียกว่า unsupervised learning หรือแบบไม่มีผู้สอน
ไม่มีผู้สอน
ค่ะ แบบนี้คือ เอ ไอ ได้ข้อมูลไปเปล่าๆเลย ไม่มีใครบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด หน้าที่ของมันคือต้องไปหารูปแบบ หรือโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลด้วยตัวเอง
หาเองเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การจัดกลุ่มข้อมูลที่มันคล้ายๆกัน อย่างแบ่งลูกค้าตามพฤติกรรมการซื้อ หรือว่าเอ่อหาว่าคำไหนมักจะมาด้วยกันบ่อยๆ ในเอกสารเยอะๆนะครับ อ๋อ คือมันจัดระเบียบข้อมูลให้เราโดยที่เราไม่ได้บอกกฎเกณฑ์ไปก่อน
ใช่ค่ะ มันต้องไปค้นพบองค์ความรู้ด้วยตัวเอง แบบนี้ก็มีประโยชน์มาก เวลาเรามีข้อมูลเยอะๆ แต่ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
เข้าใจครับ แล้วแบบที่สามล่ะครับ
แบบที่ สาม เรียกว่า reinforcement learning ค่ะ หรือการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก อันนี้ เอ ไอ จะเรียนรู้จากผลลัพธ์ของการกระทำของมันเอง คล้ายๆการฝึกสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ
ฝึกสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ยังไงครับ
คือ เอ ไอ มันจะลองทำอะไรต่างๆ ในสภาพแวดล้อมหรือในเกมที่เรากำหนดไว้นะคะ ถ้าสิ่งที่มันทำไปเนี่ย มันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี หรือได้รางวัล เช่น ได้คะแนนบวก มันก็จะเรียนรู้ว่า อ๋อทำแบบนี้ดี ควรทำอีก
ครับ
แต่ถ้าทำไปแล้วผลมันไม่ดี หรือโดนลงโทษ เช่น เสียคะแนน มันก็จะเรียนรู้ว่า อ๋อ แบบนี้ไม่ work ควรจะเลี่ยง
แล้วใครเป็นคนให้รางวัลหรือลงโทษครับ
ก็คือสิ่งแวดล้อมหรือกฎของเกมที่เราตั้งไว้นั่นแหละค่ะ เป็นตัวกำหนดว่าการกระทำแบบไหนจะได้บวกหรือได้ลบ
โห อันนี้น่าสนใจมาก เหมือน เอ ไอ ต้องผจญภัยหาทางเองเลยนะครับ แบบนี้คงเหมาะกับงานที่เป้าหมายชัด เช่น ชนะเกมให้ได้ แต่เราไม่รู้ว่าวิธีที่ดีที่สุดคืออะไร
ใช่เลยค่ะ เหมาะกับพวกเกม การควบคุมหุ่นยนต์ หรือระบบที่ต้องตัดสินใจต่อเนื่อง ทีนี้ถ้าเราขยับไปดูตัวที่ซับซ้อนขึ้น อย่าง Deep Learning หรือ ดี แอล บ้างนะคะ
ครับ ดี แอล นี่เป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม แอล ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าโครงสร้างมันเหมือนสมองคนที่เรียกว่า neural networks
ถูกต้องค่ะ มันใช้โครงสร้างที่เรียกว่า neural networks มีเซลล์ประสาทเทียมหรือ neuron เชื่อมต่อกันเป็นชั้น ๆ ค่ะ
ชั้นๆ นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมี input layer เป็นชั้นรับข้อมูลเข้ามา แล้วก็มี hidden layers หรือชั้นที่ซ่อนอยู่ตรงกลาง อันนี้อาจจะมีชั้นเดียวหรือหลายสิบหลายร้อยชั้นก็ได้ ยิ่งมีเยอะยิ่งซับซ้อน ก็เลยเรียกว่า deep ไงคะ
โอ้ที่มาของคำว่า deep learning
ใช่ค่ะ ชั้นพวกนี้แหละค่ะที่ทำการประมวลผลที่ซับซ้อน แล้วสุดท้ายก็จะมี output layer ที่ให้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมา
ความที่มันมีหลายชั้นซ้อนๆ กันนี่เองที่ทำให้มันเก่งเรื่องยากๆ อย่างการเข้าใจภาพหรือภาษาได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความลึกความซับซ้อนของชั้นพวกนี้ทำให้มันสามารถเรียนรู้ลักษณะเฉพาะ หรือฟีเจอร์ที่ซับซ้อนมากๆ ในข้อมูลได้เอง
แล้วตอนฝึกมันล่ะครับ ถ้าเป็น ดี แอล แบบ Supervised ที่ใช้แยกแยะภาพ มันรู้ได้ไงว่าตอบถูกหรือผิดหรือต้องปรับปรุงตรงไหน
หลักการก็ยังคล้ายๆ supervised learning เดิมค่ะ คือต้องมีป้ายกำกับหรือเฉลยจากมนุษย์อยู่ดี
ครับ
พอมันรับภาพเข้ามาประมวลผลผ่านชั้นต่างๆ แล้วให้คำตอบออกมาที่ output layer มันก็จะคำนวณว่าคำตอบมันผิดจากเฉลยไปแค่ไหน ที่เรียกว่าค่า error หรือ loss
ครับ แล้วไงต่อครับ
จากนั้นมันจะใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า gradient descent ค่ะ ถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็เหมือนมันพยายามค่อยๆ ปรับปุ่มหมุนต่างๆ ซึ่งก็คือค่าน้ำหนัก weights ของการเชื่อมต่อระหว่าง neuron แต่ละตัว ปรับไปในทิศทางที่จะทำให้ค่า error โดยรวมมันลดลง เหมือนเรากลิ้งลูกบอลลงเหาหาจุดที่ต่ำสุดนะคะ
อ๋อ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ จูนไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำๆวนไปหลาย ๆ รอบที่เรียกว่า epochs จนกว่าโมเดลจะทำนายได้แม่นยำตามที่เราต้องการ
ๆ เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนค่อยๆ จูนเครื่องยนต์ให้มันทำงานได้เนียนขึ้น แล้วอย่างเอ่อ ChatGPT ที่คุยโต้ตอบกับเราได้เป็นเรื่องเป็นราวมาก อันนี้แหละครับ ใครสอนมันใช้หลักการไหนครับ มีคนมานั่งพิมพ์คำตอบให้หมดเลยหรือเปล่า
โอ้ ChatGPT นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานเทคนิคเลยค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเขาใช้ supervised learning ก่อน
ครับ
คือให้ทีมงานที่เป็นมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ สร้างบทสนทนาคุณภาพดีๆ เป็นคู่คำถามคำตอบป้อนให้โมเดลเรียนรู้เยอะๆ เพื่อให้มันจับทางได้ก่อนว่าการตอบที่ดี การสนทนาที่ดีควรเป็นยังไง
ให้มันมีพื้นฐานก่อน
ใช่ค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอที่จะทำให้มันตอบได้เป็นธรรมชาติมากๆ เขาเลยต้องมีขั้นตอนสำคัญตามมาคือ reinforcement learning from human feedbacks หรือ อาร์ แอล เอช เอฟ ค่ะ
อ่า มี reinforcement learning มาเกี่ยวด้วย แต่มี human feedback ด้วย
ใช่ค่ะ คือเขาจะให้โมเดลลองสร้างคำตอบออกมาหลาย ๆ แบบสำหรับคำถามหรือ prompt เดียวกัน แล้วก็ให้มนุษย์ที่เป็นผู้ให้คะแนน rater มาจัดอันดับค่ะ ว่าคำตอบไหนดีที่สุด ดีรองลงมาหรือว่าแย่ไปเลย
อ๋อ ให้คนมาช่วยตัดสิน
ถูกต้องค่ะ เอ ไอ ก็จะเรียนรู้จาก feedback หรือการจัดอันดับนี้แหละค่ะ คำตอบที่ได้คะแนนสูง ๆ ก็เหมือนเป็นรางวัล มันก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้สร้างคำตอบในแนวทางที่มนุษย์ชอบ หรือพิจารณาว่าดีมากขึ้นเรื่อย ๆ
โอ้โห เข้าใจเลย คือไม่ได้ใช้แค่กฎตายตัว แต่ใช้ความชอบของคนจริง ๆ มาเป็นตัวนำทางให้มันเรียนรู้ ว่าตอบแบบไหนถึงจะดีถึงจะธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ทำให้การตอบสนองมันดูมีเหตุผล เป็นธรรมชาติ แล้วก็ตรงกับสิ่งที่คนถามต้องการมากขึ้น ไม่ใช่แค่จำ pattern จากข้อมูลตั้งต้นอย่างเดียว
สุดยอดเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย ว่า เอ ไอ มันไม่ได้แบบเออเสกขึ้นมาให้ฉลาดได้เลย แต่มันต้องผ่านกระบวนการฝึกฝนที่ซับซ้อน มีขั้นตอน แล้วก็มีวิธีเรียนรู้ความถูกต้องที่หลากหลายมาก ทั้งจากเฉลยตรงๆ การหา pattern เอง หรือแม้แต่การลองผิดลองถูก โดยอิงจากรางวัลหรือ feedback จากคน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการที่เราเข้าใจว่า เอ ไอ แต่ละประเภทเนี่ยมันเรียนรู้ว่าอะไรถูกมาด้วยวิธีไหน มันก็เป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการที่เราจะพัฒนาหรือเอาไปใช้งานให้มันได้ผลดีแล้วก็ปลอดภัยด้วย
จริงด้วยครับ
ลองคิดต่อยอดดูเล่น ๆ ก็ได้นะคะว่า ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเกณฑ์ที่มนุษย์ใช้ให้คะแนนใน อาร์ แอล เอช เอฟ นิดเดียว หรือเราไปปรับระบบการให้รางวัลใน reinforcement learning แค่เล็กน้อยเนี่ย พฤติกรรมหรือบุคลิกของ เอ ไอ ปลายทางมันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน
โหน่าคิดเลยนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งความท้าทายแล้วก็เป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นในการสร้าง เอ ไอ ในอนาคตเลยค่ะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ